สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบา คอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณจิตรกรให้ชื่อว่าสงครามปาก ดิจิทัลวอลเล็ต เนื้อหาใจความเริ่มต้น คุณจิตรกรบอกว่า จนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเทศกาลเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยจบแล้วนะครับ จบไปแล้วเรียบร้อย แต่เราต้องมาเจอกับเทศกาลน้ำลายกันต่อ เทศกาลในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเพิ่งจะผ่านความเห็นชอบในหลักการแล้วก็ส่งต่อไปยัง คณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อดูเรื่องข้อกฎหมายให้รอบคอบต่อไป ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร มีทั้งนายพุทธิพงษ์ปุณกันออกมาแสดงความคิดเห็น มีทั้งนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ ออกมาซัดนายพุทธิพงษ์ มีทั้งนายคารมพลพรกลางออกมาบอกนายพร้อมพงษ์ว่าอย่าฟุ้งซ่าน แล้วนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ ก็ออกมากล่าวว่าถ้านายพร้อมพงษ์ไม่พูดก็ลืมไปแล้วว่านายพุทธิพงษ์เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เอาอย่างนี้นะครับคุณจิตรกรบอกว่า เราไปกันครับไปแกะรอยสงครามน้ำลายแบบงูกินหางด้วยกันนะครับ คือประการแรกเนี่ยนายพุทธิพงษ์ปุณกันเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย พุทธิพงษ์ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ ดิจิตอลวอลเล็ต การกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสิ่งจำเป็น แต่การจะกระตุ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องคำนึงถึงสถานะทางการเงินและการคลังของประเทศควบคู่ไปด้วยเสมอ การนำเอาเงินงบประมาณจำนวน 500,000 ล้านมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตามเกณฑ์เนี่ย ถ้าทำได้แล้วไม่สร้างภาระผูกพันกับหนี้สินของประเทศแจกได้ครบถ้วนตรงตามกลุ่มเป้าหมายไม่รั่วไหลก็น่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง ย้อนเวลาไปในครั้งแรกๆเมื่อประมาณสัก 7-8 เดือนที่แล้วตอนนั้นบอกว่าแจกทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป ตีกรอบให้ใช้ซื้อของในขอบเขตจำกัดเพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็กระจายรายได้ลงไปในทุกพื้นที่ลงไปในทุกอำเภอ แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปไกลมากนะครับจนไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนหรือใครที่สมควรจะได้รับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเน้นกลุ่มเป้าหมายทางเศรษฐกิจเหมือนกับที่วางเอาไว้หรือไม่ ประการต่อมาเนี่ยนะครับ เงินที่จะเอามาใช้ในโครงการนี้ตอนแรกบอกว่าจะไม่กู้มีแหล่งเงินไว้แล้ว แล้ววันนี้เป็นยังไงครับสรุปว่าจะใช้งบประมาณปี67ต่อเนื่องไปถึงปี68บวกกับเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ก็ในเมื่อเป็นเงินงบประมาณอัดฉีดเข้าไปในระบบก็คงไม่ได้ต่างอะไรหรอกครับเพราะว่าเงินงบประมาณก้อนเดิมเอามาแจกเงินงบประมาณรัฐหายไป 500,000 กว่าล้านบาทแล้วเอากลับเข้ามาด้วยการแจกแบบดิจิทัลในจำนวนเท่าเดิม ถ้าไม่รั่วไหลก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเพิ่มมูลค่าจากเดิมได้สักเท่าไหร่ ได้กี่รอบ ได้ตามที่พูดเอาไว้หรือไม่ ประการที่3ครับพุทธิพงศ์บอกว่าในครั้งแรกเนี่ยบอกว่าจะใช้ซูเปอร์แอปเขียนใหม่ทันสมัยในการจัดการแจกเงินดิจิตัล ก็สงสัยนะครับ ว่าอ้าวแล้วกระเป๋าตุงกระเป๋าตังที่รัฐบาลที่แล้วทำเอาไว้และใช้ส่งถึงประชาชนมาโดยตลอดเนี่ยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ความเสี่ยงอะไร ทั้งหมดอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยทำไมไม่ใช้ล่ะครับ ทำไมครับ ประการต่อมาประการที่4ครับยืนยันจากรัฐบาลนี้ว่าผลประโยชน์จะไม่ตกไปกับร้านสะดวกซื้อของใครเป็นพิเศษ ให้เหตุผลจากรัฐบาลว่าเพราะนอกจากสะดวกซื้อ 10,000 กว่าร้านค้าแล้วเนี่ย ยังมีร้านที่เข้าโครงการคนละครึ่งอยู่อีก 1,200,000 ร้านค้าด้วยกัน แล้วยังยืนยันว่าจะทำให้ GDP ของประเทศเพิ่มขึ้นไปอีก 1.8 จากโครงการนี้ เอาละครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาไว้คอยดูกันว่าจะทำได้ถึงครึ่งหนึ่งอย่างที่พูดกันเอาไว้หรือไม่ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับมาใช้ระบบของรัฐบาลที่แล้วเกือบทั้งหมด ถ้าจำกันได้ตอนก่อนสมัยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยออกมาโจมตีโครงการคนละครึ่งไม่ใช่หรอครับ ออกมาโจมตีแอปเป๋าตังไม่ใช่หรอครับ และที่ธกส.สรุปที่พูดเอาไว้ก่อนหน้าเนี่ยยังไม่ได้ทำสักเรื่องเดียวปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดมันยากลำบากมากนักเนี่ยก็ยอมรับเถอะครับว่านโยบายที่พูดเอาไว้เนี่ยเป็นนโยบายที่คิดแบบไม่รอบคอบทำไม่ได้อย่าดื้อแล้วทำประเทศเป็นหนี้สร้างภาระให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานประชาชนเขาหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ไหวนะครับ #ทำผิดแล้วทำผิดอีกทำผิดต่อ #อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่คือประการที่1นะครับเป็นคำพูดคำจาของนายพุทธิพงศ์ปุณณกันต์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย หลังจากนั้นครับมาประการที่2เป็นคำพูดของนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของรองนายกรัฐมนตรี พร้อมพงษ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้เห็นข้อความที่โพสต์ผ่าน Facebook ของนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์สมาชิกพรรคภูมิใจไทย นายพุทธิพงษ์เนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์โครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล ผมเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกสะท้อนใจนะครับ คือเท่าที่ได้ดูเนี่ยก็ไม่มีอะไรใหม่เลย แต่ที่ทำให้ผมแปลกใจเนี่ยคือผมคิดไม่ถึงนะครับว่าคนอย่างนายพุทธิพงศ์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วเคยทำงานในฐานะที่เป็นรัฐบาลเนี่ย น่าจะรู้ดีไม่ใช่หรอครับว่าคำพูดมันคือนายเรา รัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยเคยมีนโยบายเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่จะใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลถ้าเกิดเราไม่ทำตามนโยบายที่เคยให้ไว้กับประชาชนหรือว่านโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา นายพุทธิพงษ์เนี่ยจะนิ่งเฉยอยู่หรือไม่ล่ะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่ทันได้เกิดเลยก็มีเหล่ากูรูออกมาทักท้วงออกมาถากถางอ้างว่าเป็นหนี้คิดมาไม่ดีมันทำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง ถ้าเกิดรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยย่อท้อไม่ทำตามที่หาเสียงเอาไว้โดยอ้างเหตุผลสวยหรูจากพวกท่านเหล่านั้นเนี่ย นายพุทธิพงศ์จะออกมาชื่นชมหรือว่าจะกลด่า อันนี้ขอตั้งเป็นข้อสังเกตกับคนที่เห็นต่างจากรัฐบาลนะครับจะคิดจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็คงไม่ดีในสายตาของคนเหล่านั้นอยู่แล้ว ส่วนเรื่องกู้มาแจกจะเป็นหนี้สงสารลูกหลานบ้างอะไรบ้างไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่วาทกรรมของฝ่ายการเมืองขั้วตรงข้ามก็เท่านั้นแหละครับ เหตุผลและความจำเป็นที่รัฐบาลผลักดันนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยท่านนายกเศรษฐาท่านก็ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่านโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงเอาไว้ต่อรัฐสภา นี่ก็ผ่านมา7 เดือนแล้วนะครับรัฐบาล ยังไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณปี 67 เพื่อการลงทุนในโครงการขนาดเล็กได้เลย สร้างรายได้ให้ประชาชนก็ยังไม่ได้ แล้วเหลือเวลาอีก5 เดือนเนี่ยก็จะสิ้นปีงบประมาณแล้วในเมื่อปี 67 รัฐบาลไม่สามารถทำเมกะโปรเจกต์หรือการลงทุนขนาดกลางได้ทัน โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยแหละครับก็คือเมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลจะนำออกมาใช้เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนโดยตรง โครงการดิจิตอลวอลเล็ตหากนำมาใช้แล้วจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวก็คงยังไม่สายนะครับที่นายพุทธิพงษ์เนี่ยจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ใช่ว่าโครงการยังไม่ทันเกิดผลยังไม่ก่อท่านก็ทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองซะแล้ว ผมอยากแนะนำให้คุณพุทธิพงษ์เนี่ยลองออกไปสัมผัสประชาชนนะครับออกไปเดินตลาดครับ ลองไปสอบถามเขาเหล่านั้นว่าคิดเห็นยังไงกับโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตกันบ้างนะครับตอนนี้เขาเดือดร้อนไหมต้องการอะไร ด้วยฐานะอย่างนายพุทธิพงษ์เนี่ยคงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับตัวท่านเองก็อย่าไปฟุ้งซ่านกับเรื่องเงินของชาวบ้านเขานักเลยครับ การที่นายพุทธิพงศ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลโดยการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวอันนี้ถือเป็นสิทธิ์ของท่านที่สามารถทำได้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำในฐานะส่วนตัวด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีก็ตาม แต่นายพุทธิพงษ์เองเนี่ยสังกัดพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันสิครับ ซึ่งดูแล้วมันจะผิดมารยาทไปหน่อยนะครับอันนี้ผมขอติกันแล้วกันแล้วก็ฝากถึงท่านอนุทินดูแลลูกพรรคของท่านด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกครับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเราต้องทำงานร่วมกันอีก3ปีกว่าๆบรรยากาศการทำงานเป็นสิ่งสำคัญควรจะรักษาเอาไว้นะครับและไม่ควรจะเสียไปด้วยเสียไปเพราะใครเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองไม่ควรครับ นี่คือประการที่2นะครับกับคนที่ชื่อว่าพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ ประการต่อมาครับประการที่3ก็เป็นคำพูดของนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คารมบอกว่าอย่างนี้ครับ กรณีที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์สมาชิกพรรคเพื่อไทย ออกมาพูดถึงนายพุทธิพงษ์ปุณกันซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทย ออกมาตำหนิทำนองว่าวิพากษ์วิจารณ์นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล และอยากจะให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ไปอบรมนายพุทธิพงศ์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคให้ระมัดระวังการพูดเพราะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ผมเองเนี่ย ในฐานะที่ผมเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผมได้เข้าร่วมในการประชุมคณะรัฐมนตรี ความเห็นของนายอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลคนหนึ่งจากการที่ผมได้ติดตามเนี่ยผมขอยืนยันนะครับว่านายอนุทินเนี่ยได้แสดงความเห็นเรื่องนี้ในทางสอดคล้องแล้วก็เห็นด้วยกับนโยบายสำคัญนี้มาโดยตลอด เนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเพียงแต่ว่า นายอนุทินเนี่ยได้พูดถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งจำเป็นครับจะต้องมีการตรวจสอบให้ถูกต้องซะก่อนเพราะเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับ นายอนุทินเนี่ย บอกว่าที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกา จะต้องเป็นผู้ตรวจสอบอยู่แล้วแล้วนายอนุทินก็พูดในเชิงหลักการแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างมีความเป็นผู้ใหญ่และก็คำนึงถึงมารยาทในทางการเมืองแบบมีวุฒิภาวะ ส่วนความเห็นของนายพุทธิพงศ์ซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของสมาชิกพรรคคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ หลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยนายพุทธิพงศ์ก็ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับพรรคนานแล้วนะครับ ทั้งการที่สมาชิกพรรคการเมืองของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีความคิดเห็นหลากหลายแตกต่างกันบ้างเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนายอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคคงไม่สามารถที่จะไปรับรู้ได้ทั้งหมดละครับ ผมไม่อยากจะให้ นายพร้อมพงษ์เนี่ยคิดมากเกินไปไม่ต้องฟุ้งซ่านแล้วก็อย่าจินตนาการมากไปครับเพราะว่าผู้ใหญ่ของพรรคทำงานใกล้ชิดกันมาโดยตลอด คู่ต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยคือพรรคก้าวไกลนะครับไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย ในพร้อมพงษ์เนี่ยอย่าเข้าใจการเมืองแบบกระพี้สิครับขอให้เข้าใจแก่นมันหน่อยนะครับ นี่เป็นคำพูดของนายคารมนะครับ ประการต่อมาครับประการที่ 4 นายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ ซึ่งเป็นสส จังหวัดสงขลาของพรรคภูมิใจไทย ในฐานะโฆษกพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ณัชนนท์ออกมาชี้แจงกรณีที่นายพุทธิพงศ์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องโครงการแจกเงินดิจิทัล วอลเล็ตนะครับ ณัชนนท์บอกว่าอย่างนี้ครับ นายพุทธิพงศ์เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นในนามส่วนตัวนะครับไม่ได้พูดในนามของพรรค หรือไม่ได้พูดในนามของสมาชิกพรรคไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหลังจากเสร็จภารกิจเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายพุทธิพงศ์ก็ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมใดๆกับพรรคเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ผมขอยืนยันครับว่าพรรคภูมิใจไทยให้การสนับสนุนนโยบายแจกเงินดิจิทัล วอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาลตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคได้ให้สัมภาษณ์และก็ย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยพร้อมให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ ล่าสุดครับนายอนุทินได้ร่วมแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรีเดินหน้าโครงการนี้หลังจากคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในหลักการดังนั้นเนี่ยขอให้นายพุทธิพงศ์ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพื่อไม่ให้พรรคภูมิใจไทยได้รับผลกระทบและทำให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจนะครับ ถ้าหากว่าคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ สมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ออกมาพูดเนี่ยผมลืมไปแล้วนะครับว่าคุณพุทธิพงศ์เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอยู่ แต่เอาละครับยังไงยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณคุณพร้อมพงษ์นะครับอย่าเป็นห่วงเลยครับเรื่องการแสดงความคิดเห็นของคุณพุทธิพงษ์เนี่ยเพราะว่าในระดับผู้ใหญ่ของพรรคร่วมรัฐบาลเราคุยกันอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็พร้อมที่จะจับมือกันทำงานจนครบเทอมนั่นแหละครับ นี่เป็นท่าทีของโฆษกพรรคภูมิใจไทย คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ผมสรุปอย่างนี้นะครับ ผมสรุปข้อแรกเลยเนี่ยคือพุทธิพงษ์เนี่ยคือเท่าที่ผมดูเนี่ยพุทธิพงษ์ไม่ได้พูดผิดเลยนะครับ ไม่มีเลยเป็นเพียงแค่การกล่าวเตือนแล้วก็ชี้ประเด็นที่ต้องระมัดระวังชี้ให้เห็นความกลับกรอกของการกลับไปกลับมาที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็คือการสะท้อนความไม่พร้อมของโครงการนี้ แล้วก็มีเรื่องที่น่ากังวลอีกหลายประการด้วยกัน ประการต่อมาครับพุทธิพงศ์โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้อ้างสถานภาพอื่นเลยที่จะไปเกี่ยวพันกับพรรคภูมิใจไทยไม่มีเลย ประการต่อมาในพร้อมพงษ์เนี่ยคือคนที่ใช้ตรรกะวิบัติแล้วก็เหตุผลที่เลอะเทอะที่สุดครับ เป็นเพียงแค่นักโต้วาทีคุณภาพต่ำเท่านั้นแหละครับ มุ่งโต้ไปที่ตัวบุคคลไม่โต้ตัวประเด็นจึงเป็นเพียงแค่คนปากร้ายเอาใจนายคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ประการต่อมาครับประการที่4พร้อมพงษ์เนี่ยอ้างว่าประกาศนโยบายเอาไว้แล้วก็ต้องทำ พุทธิพงศ์บอกว่าทำแบบไม่เหมือนที่คุยไว้ ทำไมพร้อมพงษ์ไม่ชี้แจงให้เป็นสาระในเรื่องนี้แหละครับ กลับทำได้เพียงแค่การถุยน้ำลายใส่เขามันบอกถึงระดับสติปัญญาของพร้อมพงษ์ใช่ไหมครับ ประการที่5ครับคุณคารมเนี่ยเป็นมืออาชีพที่สุดในเหตุการณ์นี้ พูดจารักษาสถานการณ์ได้ดีมีวุฒิภาวะสร้างความหนักแน่นในสายสัมพันธ์ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรครัฐบาล ด้วยการชูประเด็นที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเคยกล่าวเคยแสดงออกพร้อมๆกับลดความน่าเชื่อถือของนายพุทธิพงษ์อย่างเบามือว่าไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับพรรคภูมิใจไทยมาตั้งนานแล้ว จึงมีราคาเป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นแหละครับ ซึ่งจะไม่กระทบต่อเสถียรภาพของการร่วมรัฐบาล แล้วก็มีการตำหนินายพร้อมพงษ์อย่างแรงว่าซึ่งคู่ต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยคือพรรคก้าวไกลนะครับไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย นายพร้อมพงษ์เนี่ยอย่าเข้าใจการเมืองแบบกระพี้เลยครับขอให้เข้าใจมันถึงแก่น เรียกว่าตีหมาในบ้านปราบหมานอกบ้านได้อย่างแนบเนียนจริงๆประการต่อมาประการที่6ครับ คุณณัชนนท์เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนอกจากการปกป้องพรรค ณัชนนท์แยกพุทธิพงศ์ออกไปจากพรรคแล้วด้อยค่าพุทธิพงศ์เพื่อปกป้องพรรคไปตามหน้าที่ถึงกับบอกว่าหากคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ได้พูดอะไรออกมาเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่าคุณพุทธิพงษ์เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอยู่ ประโยคนี้แหละครับเป็นท่าทีโยนอาหารหมาในบ้านให้หมานอกบ้านกินเล่นเพื่อผูกไมตรีได้กลิ่นความไม่ถูกกันของตัวบุคคลคือณัชนนท์กับพุทธิพงษ์เนี่ยโชยมาแบบฉุนกึกเลยนะครับ คุณจิตรกรบอกว่าน่าเสียดายครับ น่าเสียดายที่เวลาใครแสดงความคิดเห็นอะไรที่เป็นสาระแล้วก็แสดงความห่วงใยเนี่ยกลับถูกโต้แย้งด้วยวาทกรรมแบบนักโต้วาทีมากกว่าปราชญ์ อย่างเช่นที่พร้อมพงษ์โต้พุทธิพงษ์ว่าด้วยฐานะอย่างนายพุทธิพงษ์คงไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล วอลเล็ต ตัวท่านเองเนี่ยก็อย่าฟุ้งซ่านกับเรื่องเงินของชาวบ้านเขานักเลย ไอ้ประโยคแบบนี้นี่แหละครับเอา ไอ้ชิบหาย เงินที่เอาไปใช้เนี่ยมันก็มีภาษีที่พุทธิพงษ์เขาต้องจ่ายเข้ารัฐอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอครับ แล้วในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าใช้หนี้ก็ต้องใช้เงินภาษีของคนไทยทุกคนที่ทั้งได้รับเงินดิจิตอลและที่ไม่ได้รับนั่นแหละครับเอาไปใช้หนี้กันด้วยไม่ใช่เหรอ เอาตรรกะส้นตีนอะไรวะมาโต้แย้งวะเนี่ย ไม่อยากใช้คำว่าสมองหมาปัญญาควายเลยนะครับสงสารหมากับสงสารควายเหลือเกินนะครับเลยไม่อยากใช้คำนี้นะครับสมองหมาปัญญาควายเนี่ย